สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะวันนี้กับChrissy รีวิวขนมแมวเลียค่ะ Chrissy มาแล้ว Chrissy อยู่นี่เองเมียว Chrissy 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 เมียวเมียว วันนี้ขนมแมวเลียที่เราจะมารีวิวกันก็คือ ขนมแมวเลีย Torotoro รส ปลาทูน่าผสมไฟเบอร์ค่ะ ขนาดยังไม่แกะซองนะคะ แมวก็เลียไม่หยุดแล้ว <laughs> ของเขาดีจริงๆ ก็นี่เป็นซองสีฟ้านะคะ มาแกะซองเลยดีกว่า หอมหอม โอ้ แกะซองแล้วจ้า ในซอง ก็จะเป็นแมวเลีย เอ๊ะเอ๊ะแมวชอบมาก Chrissy นี่ดูเป็นแมวที่ชอบไขว้เขวมีจิ้งจกมาลอง ให้ยิน ก็เลยไขว้เขวว่าเราจะกินแมวเลียเราจะกินจิ้งจกดี เนื้อของแมวเลียนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะกับแมวเลียรสชาติอื่น ออกสีเนื้อ ปลาทูน่า ค่ะ ก็ไอ้จับเองด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันหน้าจะมารีวิวแมวเลียกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย